โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิว Enola Holmes นะครับ ก็ Enola Holmes ก็เพิ่งลง Netflix ในวันนี้เลย ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ ถ้าสมมติใครดูภาคแรกมาแล้วอ่ะ จะรู้แนวทางของหนังแล้วว่าจะมีหนังจะมีแบบพวกแบบ break the fourth wall หรือแบบคุยกับคนดูบ้างอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ แล้วมาภาคเนี้ย ผมเชื่อว่าภาคแรกอ่ะ เหมือนเป็นการแบบทดลองว่าแบบ เฮ้ย ทดลองว่าเหมือนลองผิดลองถูกอ่ะ แล้วแบบมัน work อ่ะ แต่ภาคนี้มาผมรู้ว่าเขาจับทางถูกแล้ว แล้วเขามาเล่าถูกทางจริงๆครับ ก็อ่าเอาที่ความรู้สึกเลยก็แล้วกัน ก็ อันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คือหนัง Netflix นะ ไม่ใช่หนังโรงนะ ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะด้วยแหละครับ เพราะว่าแบบภาคแรกต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ ก็ด้วยสถานการณ์แบบพวกโควงโควิด ทำให้เรื่องนี้ต้องมาฉายใน Netflix แล้ว Netflix ซื้อมาจาก Legendary ที่จะเอาตอนแรกจะเอาฉายโรง แล้วพอมาดูจริงๆ เอ้ย มันก็โอเคนะ แล้วพอพอมาภาคนี้ ถามว่าภาคนี้ดีไหม ดีครับ สนุก สนุก แต่แบบ เออจริงๆ ข้อเสียมันไม่ได้มีเยอะนะ ข้อเสียสำหรับผมแค่รู้สึกแบบบางจุดอะ มันอารมณ์มันอาจจะเว่อร์ๆไปบ้างอะ แล้วรู้สึกว่าแบบแอคชั่นบางจุดอะ ภาคเนี้ย มันรู้สึกว่ามัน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 ไม่ค่อยแบบดุดันเท่าภาคที่แล้วแล้วกัน ใช้คำพูดแบบนี้แล้วกัน เออ แล้วก็รู้สึกว่าบางจุดอะ มันดูยืดยืดนิดหน่อย แล้วบางจุดแล้วเราเราก็ดูแล้วแบบ มันก็พอเดาได้บ้างอ่ะบ้างแล้วกัน เออ แต่ถามว่าผม enjoy ไหม ผมชอบพอๆกับภาคแรกไหม ใช่ครับ ผมชอบพอๆกับภาคแรก ต้องเอาไปตัดสินอีกทีว่าแบบ เรื่องไหนอ่ะมันดีกว่ากัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ต้องต้องอาจจะต้องกลับไปดูภาคแรกอีกรอบถึงแบบจะตัดสินได้อ่ะ อืม มาที่ข้อดีกันบ้าง อย่างที่บอกข้อนี้ข้อดีข้อนี้ ข้อดีเรื่องนี้คือมันจริงๆอ่ะ ถามว่ามันเป็นถ้าสมมติ คุณดูภาคแรกมาแล้วอ่ะ ก็รู้เรื่อง สมมุติคุณแต่สมมุติคุณไม่เคยดูก็ดูรู้เรื่อง มันก็มีอธิบาย แต่แบบภาคเนี้ยมันจะมีแบบจุดที่แบบ pay off ก็คือแบบการเปลี่ยนแบบการแบบ เอ่อ เหมือนภาคแรกอ่ะ เปิดประเด็นอะไรไว้อ่ะ ภาคเนี้ยสานต่อได้แบบใช้ได้แล้วก็โอเคเลย ถึงแบบบางจุดมันจะ แล้วก็เปิดประเด็นใหม่ๆด้วย แล้วก็มันเป็นอีกจากอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่า หนังภาคต่อควรจะเป็นหนังภาคต่อแบบในเรื่องเนี้ยคือหนังภาคต่อเรื่องเนี้ยคือตอนแรกผมนึกจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็คงจะแบบเล่นคดีเหมือนแบบเดิมๆมั้งแบบอะไรสืบคดีเหมือนเดิมมั้งแต่พอดูจริงๆเออมันก็ถามว่ามันสืบคดีเหมือนเดิมมั้งมันไหมมันสืบคดีเหมือนเดิมครับแต่แบบมันดูแล้วแบบ มันไม่ได้เหมือนภาคที่แล้วเหมือนก๊อปไม่ได้เหมือนก๊อปวางอ่ะเออไม่ได้เหมือนแบบ copy and paste อ่ะอ่าเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน แต่มันดูแล้วมันก็ยังสนุกในตัวของมันเองเหมือนเดิม อืม อันนี้ อันนี้มาที่นักแสดงกันบ้างแล้ว นักแสดงก็ เออแล้ว เรื่องนี้ผมอย่างอย่างที่บอก เออเรื่องแบบความโรแมนติกบ้างก็ยังมีนะ ความโรแมนติกดราม่าตัวละครก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเดิมนะ แล้วก็คดีในภาคนี้อาจจะมีแบบบางจุดที่แบบมันรู้สึกแบบง่ายๆไปหน่อยก็พูดไปแล้ว แต่มันก็เล่าได้แบบน่าสนใจเล่าได้น่าติดตามเหมือนเดิม อืม มันก็มีหักไปหักมาบ้างแต่ว่าโดยรวมอ่ะโดยรวมพอดูจบแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกว่าดูสนุก อืม มันอาจจะมีตัวละครบางตัวที่รู้สึกแบบภาคนี้โดนลดบท แต่แบบลดบทไม่ได้รู้สึกแบบเขาโดนลดบทอ่ะ ก็เข้าใจว่าโดนโดนลดบทนะ เออ จริงๆเรื่องนี้มัน มันไม่รู้จะสปอยอะไรอ่ะ แล้วก็มันไม่รู้จะพูดถึงอะไรเยอะ เพราะว่า เออแล้วก็เรื่องตัวงานตัวงาน production ด้านหลังอ่ะ เออก็ยังดีเหมือนเดิมตามคุณภาพนะ แต่ว่าภาคนี้รู้สึกว่า เหมือนผู้กำกับเขาอยากลองอะไรใหม่ๆโดยการแบบใช้ ใช้ภาพวาดมามาเล่าเรื่องบ้าง แบบการ์ตูนมาเล่าเรื่องบ้าง แล้วก็มีบางครั้งแบบตัดต่อก็แบบตัดต่อแปลกๆอ่ะรู้สึกแบบตัดต่อแปลกๆนิดนึงแบบงงๆว่าว่าแบบ มันดูแบบกระตุกกระตุกบางฉาก นิดหน่อยแต่แบบไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ แล้วก็นักแสดงอันนี้ผมก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ดีกันทุกคนเลย เออ อ่ะแล้ว สมมุติว่า เรื่องเนี้ยเอาไปดูในโรงถามว่าดูได้ไหมดูได้ดูได้ครับ มันก็สนุกดีแต่แบบ เอ่อพอมาเป็นหนังสตรีมมิ่งปุ๊บมันก็ ดีเหมือนกัน แต่แบบมันแค่รู้สึกว่ามันดีคนละแบบก็แล้วกัน เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าช่วงหลังอ่ะ ผมแยกมาตรฐานหนังสตรีมมิ่งกับหนังโรงไปซะแล้ว หนังเรื่องไหนไปดูโรงก็ จะให้มาตรฐานอีกแบบนึงแล้วกัน จะเรียกแบบนี้แล้วกัน เพราะว่า เราจ่ายตังเข้าไปดูอ่ะ แบบสตรีมมิ่งเราจ่ายแบบเหมารวมอ่ะ เออ น่าจะเข้าใจนะ เอ่อ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือดนตรีในภาคนี้ก็ยังรู้สึกแบบดีนะ เอ่อ ดนตรีอะไรอีก แล้วจะมีบางจุดที่ จริงๆผมก็พูดไปหมดแล้วอ่ะมันก็มีปริศนาบ้างแล้วแบบ surprise scene บ้างที่ทำออกมาได้โอเค อ่ะแล้วมี end credit ด้วยครับอ่ะ end credit ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกับเราได้เห็นแบบวิวัฒนาการของตัวละครจากภาคแรกมาภาคนี้ได้แบบโอเคใช้ได้แล้วก็มีแบบเปิดภาคแรกเปิดประเด็นอะไรภาคนี้ก็มีการ pay off เออ ได้โอเคใช้ได้ แล้วพอดูจบปุ๊บก็ยิ้มแล้วไม่ได้มีอะไรนะ แล้วมีเอ่อ มี end credit ด้วย end credit ก็ถือว่าสมมุติใคร ใครรู้แบบใครรู้จักเชอร์ล็อกโฮมอ่ะก็คง peak อ่ะเออ ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ peak นะก็รู้สึกแบบเอ้ยขนลุกเลยอ่ะเออ อันนี้ไม่พูดเยอะเกี่ยวกับ end credit ก็แล้วกันเดี๋ยว spoil แต่ว่า Enola Holmes เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่า เล่าออกมาได้ ใช้ได้น่าติดตามแม้จะแบบบางจุดอ่ะมันรู้สึกแบบ drop ๆจากภาคแรกแบบ ฉากแอคชั่นบ้างรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะภาคนี้บางจุดมันยาวกว่าด้วยมั้งครับ มันมันเลยรู้สึกบางจุดรู้สึกว่ายืดยืดไปบ้างแล้วกัน อืม Enola Holmes สองและทั้งสองภาคก็อยู่ใน Netflix ทั้งคู่แล้วนะครับก็สามารถไปชมได้ทาง Netflix นะครับก็ ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ